เกิดมาผมไม่เคยกินรังผึ้งเลยนะผมจะมากินครั้งแรก โอเคครับผมวันนี้อยู่กับผมเกาเตอร์แนว Channel เช่นเคยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับเรามีแผนว่าจะไปเอารังผึ้งนะครับทุกคนตอนนี้เรากลับบ้านนะครับตอนนี้อยู่บ้านแนนนะแต่แนนไม่ได้ไปด้วยนะครับวันนี้ซึ่งแนนไปทำธุระตั้งแต่เช้ากับแม่ช่วงโควิดก็อยากให้ทุกคนใส่แมสไปไหนไปไหนก็ใส่แมสป้องกันดูแลตัวเองด้วยนะครับผมแล้วก็ล้างมือให้สะอาดล้างมือบ่อยๆด้วยนะครับเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับทุกคนโอเคเข้าเรื่องเลยดีกว่าก็คือ วันนี้จะไปเอาผึ้งเราจะไปกับพ่อของแนนเองนะครับตอนนี้พ่อก็รออยู่ข้างนอกบ้านแล้วนะเดี๋ยวเราจะมากินเย็นนี้นะครับเกิดมาผมไม่เคยกินรังผึ้งเลยนะเอาจริงไม่เคยกินเลยนะครับทุกคนผมจะมากินครั้งแรกวันนี้เลยนะครับทุกคนซึ่งจะกินกับแนนนะครับแนนมากินบ่อยแล้วแหละเดี๋ยวผมจะกินกับแนนเลยให้แนนแบบสอนให้กินหน่อยว่าจะกินยังไงผมไม่เคยกินเลยนะเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตไปเอารังผึ้งกับพ่อก่อนนะครับทุกคนมันสายแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับคลิปนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเย็นนี้เราจะมากินในฉบับ ASMR กับแนนนะครับว่าจะเป็นยังไงไปดูกัน Let's go วันนี้เราจะมาเอารังผึ้งนะครับซึ่งคุณพ่อชวนมาเอานะครับจะมาดูวิธีการเอากันแนนบอกว่าอยากกินรังผึ้งนะครับจะกินเป็นฉบับ ASMR ให้ทุกคนดูนะครับครั้งแรกนะครับผมก็ไม่เคยกินนะครับเกินมา ย้อนเสียง จับได้ใช่ไหมครับพ่อ
จับได้จับได้
โอ้
สวยๆเลย
นี่นะครับ
วิธีเอาออกปุ๊บ
วิธีเอาออก
อย่างนี้เลย
อ๋อเอาทิ้งเฉยๆใช่ไหมครับพ่อ
ใช่
ง่ายๆเลยนะครับนี่คือรังผึ้งนะครับที่ได้แล้ว โอ้ อันนี้เป็นผึ้งเดือน5ใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ครับ
โอ้นี่คือวิธีเอาง่ายๆ
14 เมษา
14 เมษายนแล้วครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปกิน
น้ำผึ้งเดือน5 เป็นยาอายุวัฒนะได้อย่างดีที่สุดเลย
<laughs> แล้วเราจะลองไปกินเย็นนี้นะครับฉบับ ASMR นะครับเดี๋ยวไปเจอกัน
โอเคครับ
ตอนนี้เรากลับมาบ้านแล้วนะครับนี่นะครับเมื่อกี้ไปเอารังนี้มาสดๆเลยนะครับทุกคนเห็นไหม โอ้ อันนี้ก็จะเป็นลูกอ่อนมันนะครับสงสัยนะครับ น่าจะเป็นลูกอ่อนมันนะครับทุกคนแล้วนี่ก็จะเป็นที่เตรียมไว้นะครับผมแนนมาพอดีนะครับ เฮ้ยได้แล้วนี่ของโปรดครับของโปรด เป็นไงบ้าง
ก็ได้หลายแท้
ได้อันเดียวเราจะกินตอนไหน
ได้แค่นี้
ได้แค่นี้เฮ้ยมันจะมีอันเหลืออยู่ไงอันที่เหลือนะครับทุกคนซึ่งพ่อไปเอามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหมพ่อไปหามาแล้ว
พ่อไปเอามาตั้งแต่เมื่อวานได้เยอะมากแต่วันนี้ก็ไปเอาใหม่ก็เอาเองหรือให้พ่อเอาเนี่ย
ไปดูในคลิป
โอ้ยบักเป่า
พ่อเอาเอง
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปกินกันเย็นนี้
<laughs> โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลามากินรังผึ้งแล้วนะครับ นี่มียังไงบ้างอันนี้ก็คือนี่ ที่ไปเอาตอนกลางวันนะครับก็คือรังนี้นะครับอันนี้ก็คือรังที่หามาแล้วใช่ไหม
อืม
อันนี้คือแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ2วันนี่แหละเขาจะมากินครั้งแรกเลยเนี่ยรสชาติเป็นไง
หวานมัน
ต้องกินยังไง
ไม่ ถ้าเพิ่งกินก็ต้อง กินอันที่มันเป็นหวานๆก่อน ให้เขาเริ่มกินก่อนคำแรก
อ๋อ
โอเค
โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยนะครับทุกคนตอนนี้เป็นเวลานอนนะ <laughs> แต่เราตอนแรกว่าจะนอนแล้วก็คือลืมนะครับว่าต้องถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะครับว่าต้องมากินรังผึ้งให้ทุกคนดูนะครับ กินแบบนั้นเลยเหรอ
หวานอร่อย คำที่สอง
หวานไหม โหกินได้ไหมเนี่ยไม่ชอบหวานอยู่
เอาจิ้มจิ้มดิจิ้มแล้วก็
หวานมากคำแรกนะ ครั้งแรกด้วยว่าในประวัติศาสตร์ กินตรงไหนตรงนี้เหรอ
แน่
หวานมาก โอ้ทำไมรสชาติ
อันนี้น่ารักดี
มีใครเคยกินไหมครับตอนเด็กๆเห็นรังผึ้งแล้วแบบพากันไปเอานะครับทุกคนเมื่อกี้เสียงอะไร
เสียงหมา
เมื่อกี้เสียงหมานะหมานั่งอยู่ข้าง
มันเป็นน้ำผึ้งแท้นะคะไม่ใช่น้ำผึ้งที่เขา แบบ ผสมน้ำตาล
คือน้ำผึ้งเอามาจากรังแท้ๆเลยยังไม่ผสมอะไรเลย
ออกมาจากต้นก็คือน้ำผึ้งแท้ 100% เลย
แล้วก็กินสดๆเลยใช่ไหมเขาจะนั่งดูตัวเองกินแล้วเขากินไม่ได้ ผมกินคำแรกแล้วมันรู้สึกหวานเกินนะครับ ผมไม่ชอบหวานอยู่แล้วไงเป็นคนไม่ชอบกินหวาน ไม่กินรังที่กูไปเอามาตอนกลางวันวะ
อันนี้มันน่ารักไม่กล้ากินกินแก
ไม่อันนี้ก็คือมันน่ากินกว่าเพราะมันเป็นสีเหลืองไง กินไม่ได้จริงๆครับทุกคน
โอ้ยมันกินอย่างนั้นเลยอย่างบ่นี่
ไม่ชอบหวานอยู่แล้วไง มันหวานเกินเขาไม่ชอบหวาน
ครับนี่
โอ้โห หวานไหม โอ้โห เป็นไปได้ยังไงวะ
ปกติก็กินแค่คำสองคำก็จบ แต่วันนี้เพื่อคนดูนะคะ เราจะกินทั้งหมดนี้เลย
ไม่เชื่อครับ ผมกินไม่ได้จริงๆนะครับทุกคน ผมกินคำสองคำรู้สึกหวาน แค่นี้ก็หวานนะ ผมเป็นคนไม่ชอบกินหวานอยู่แล้ว ก็เลยงานนี้ก็เอาให้แนนกินแบบอย่างสมใจเลยนะ นี่ก็คือรังที่ใหญ่ที่สุดเลยนะ แต่มันแตกแล้วรังนี้มันแตกออกมาแล้ว ทำเองกินเองเลยนะ โอ้
กินแล้วนะ
ผมมีหน้าที่นั่งดูนะครับ มีหน้าที่ให้กำลังใจนะ ก็คือไม่กล้ากิน ไม่ชอบของหวาน
มันบ่หวาน
ไม่เอา เขาเห็นน้ำแล้วไม่ไหวอ่ะ
ข้าว อันนี้มันหวาน อันนี้มันบ่หวาน
ไม่เอา เอาเลย
แล้วสิหูบ่แล้วเอาลิ้นแตะ ว่า
มันไม่ชอบอ่ะ ไม่ได้สำออยนะ อันนี้คือไม่กินจริงๆ กูไม่เคยแดกตั้งแต่ตอนเด็กๆ ก็ตอนเด็กกูก็ไม่แดก วันนี้คงน่าจะกินได้เท่านี้นะครับ ตอนนี้ก็บอกเลยว่าเที่ยงคืนแล้วจะตีหนึ่งแล้วมากินอะไรตอนนี้กินก่อนนอนอีกนะมันจะเบาหวานขึ้นไหมเนี่ย
พอแค่นี้นะคะ กินพอแบบหอมปากหอมคอเมื่อกี้ก็กินน้ำหวานไปเยอะมาก แล้วก็กินตัวอ่อนไปเยอะมาก
ซึ่งผมก็เอาใช้ลิ้นแตะเอานะมันรู้สึกแบบมันหวานเกินผมไม่เคยกินอะไรหวานๆผมไม่ชอบของหวานอยู่แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย